ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับอีสานคักโพดเปตองครับ นี้เราก็มาอยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาบีคลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับ เป็นการแข่งขันเปตอง โอเพ่นครับผม ก็ ใน นี้ก็ อยู่ในการ
เดี๋ยวหาอยู่
ตัดเข้า8ทีมครับผม
หนีสิตัง
ระหว่าง WK2 เจอกับ น้องแอน2ครับ
วันนี้จะเป็น
WK เข้ามาคุมแก่นได้สวยครับ
ใช่ พี่เอ
น้องแอนจะดรอป
ถ้าไม่ได้3,000ไม่กลับบ้าน
เข้าสู้ครับผมสวยงามครับแท็กได้ครับผม เอาให้
ข้างหน้านี่เอง
อ้ำเป็นมือตีครับ
เดี๋ยวไปจัดมินเลย
อ้ำครับผม
หน้าหมู่บ้านก็ได้แล้ว
จากน้องแอน
หน้าหมู่บ้านก็ได้แล้วไม่ต้องไปไกลอันตรายไปไกล
ตีโดนนับ1ตีติดนับ2ครับ
ข้างหน้าหมู่บ้านก็ได้แล้ว
โยนไป
โทรหาพี่โชคกิ้งเดียวได้เลย
ข้าม ไปคืบหนึ่งครับ ต้องตีซ้ำครับผมอ้ำ ตก เบาเกินไปครับ เบาเกินไป ต้องตีเม็ดที่3ครับ อันนี้สายนี้ก็ อยู่ในการตัดเข้า8ทีมครับ พลาด3เม็ดไม่เป็นไรครับ เข้าคุม อ้าว กูดครับดีมากเลยครับผม พาแก่นมาด้วยครับพาแก่นมาด้วยดีเลยครับ เอาครับ โค้ชเข้ามาเปลี่ยนได้ดีครับ ตอนนี้ก็สกอร์อยู่9-3ครับ9-3ตีซ้ำว่างั้น เหมือนกันครับ ยังไม่โดนครับผม ไม่โดน มือตีของ WK2 ตี3แกนออกครับผม <laughs> แกนออกไปครับเริ่มใหม่ครับผม ไม่มีใครได้แต้ม
เดี๋ยวคู่นี้ผมขอท้าทัวร์ต่อเลยนะ
พี่อยากเจอผมเหรอ
ไม่กูขอท้าคนแพ้
ชิบหายแล้วกำลังจะแพ้เลย
ก็คนแพ้ขอทัวร์ด้วย
กำลังจะแพ้เลยแพ้ต้องเล่นต่อดิ
มาครับผมเรา
9-2ไม่รู้ทำอะไรตีเป้าอย่างเดียว 9-2
เริ่มกันต่อครับผม 9-2
เจอคนแพ้เลย
นี่ครับผมแก่น ก็อยู่ ท้ายสนามครับ มาครับผม จ้องแล้วครับของ WK2 ครับ ตอน นี้ก็อยู่ระหว่างทำการแข่งขันทั้ง4สนามครับตัดเข้า8ทีมสุดท้ายครับ มาลงเล่นสนามหินเกล็ดกันครับ เอาครับ WK ดรอปขึ้นไปครับสวยงามครับอยู่ในโซน นะครับ ในโซน เอาครับ วุฒ จากน้องแอนครับ
10 กว่าดิพี่ถอย10 กว่าเนี่ย10ครึ่ง11เนี่ย
10 เสา2 เมตร เอาครับ ออกไหม ไปครับ วุฒเข้าใหม่ ตีได้ครับผม ให้มือตีให้อ้ำ ลงมาจัด ได้เลยครับ ลองเดินดูลายก่อนครับอ้ำของเรา เข้าวะ เข้าวะเข้าวะ เข้า8วะ
ล้อไอ้ไปนั่น ไปไล่
โอเคโอเค เอาอ้ำยังไม่ตีให้วุฒเข้าก่อนครับอ้ำยังไม่ตี ให้วุฒเข้าก่อน เอาครับผม ก็ รายการนี้มี ทีมชาติมากันเยอะครับผม มาเยอะ 3-4 คนครับ 3-4 คนครับ มีทั้ง โค้ชพังงา เอาครับอ้ำจะว่าไงครับจะทำยังไง จะตีหรือจะเข้าแท็ก นิ่งๆครับผม นี่ก็อยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษา4คลอง3คลองหลวงปทุมธานีครับ งานนี้ มีการแข่งขัน กีฬาเปตองโอเพ่นครับ ของอ้ำเป็นคนจัดครับ อ้ำไม่ตีครับ เข้ากันครับเข้ากัน กันไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเขาตีไล่เกมว่างั้น อ้ำ เข้าชนไปครับลั่นไป โดนดีครับโดนเขาครับ
เพราะอย่างว่าผมไม่ขอร้องว่าเขาถามว่าคุณทำเอง เขาบอกเอาไปติดต่อ ถ้าติดต่อแล้วจบผมก็ไม่ตัดกันเองผมไม่ยุ่ง แล้วถามว่าไม่เสียตังค์ด้วย200มานั่งแต่กว่าสบาย
ครับ WK2 drop เข้าไป ยังไม่เปลี่ยนครับ
เชื่อหน้าก็จะมีบทเป็น น้ำนี้มึงไม่ได้ไปจ้าง
ยังไม่เปลี่ยนครับผม
ไปแล้วอย่าง
เอาไหมครับ
ก็ถามว่าโอเครู้ในสภาพพี่สามารถที่แบบ เข้าไหม เข้าวะ เฮ้ย กินได้เลย พี่เอกเขาไปไม่รอดแล้ว
ตีว่างั้นครับตีว่างั้น เอาครับ ตีเปลี่ยนว่างั้นครับ เปลี่ยนไหมครับ WK2 โยนไป โดน ตรงลูกตัวเองครับ ยังครับยังมือตียังไม่ทำงาน ตอนนี้แต้มอยู่ที่9-2ครับยังนำอยู่ครับผม อ้าวเข้าซบว่างั้น ถึงไหมครับถึงไหม ถึงไหมครับ ถึงไหม อ้าว เอาครับผม เอาครับ ตีครับ เปลี่ยนไหมน่าจะเปลี่ยนครับแท็กนิดเดียวครับผม น่าจะเปลี่ยน พี่ เอาครับเปลี่ยนครับอ้ามครับ อ้าม น่าจะเข้าชน สวยครับแก่น ไปด้วยครับผมอ้าวน่าจะ2แต้มหรือ3แต้มครับ
ไปตังพี่ไหม
เป็นการโชคดีไปครับอ้ำ แต่ WK เหลืออยู่2 ลูกครับ
เขาไม่เอาเขาเล่น ATX แล้ว
ต้องการแค่2แต้ม
เล่นของแท้ครับ
ว่ายังไงครับผม2แต้มนี้จะได้ไหมน่าจะเข้าไปครับ
เอาเปล่าเดี๋ยว เข้าคนนี้เนี่ยนี่ เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยว หมี เดี๋ยวพี่จัดให้ แม่อย่าผลักกูดิ ก็อย่าเหยียบไปเรื่อย อย่าผลักกูดิ กูเมาแล้วอย่าผลักกูทำไม
เอาครับเสีย1ครับ ทีมน้องแอนได้มา1แต้ม ตามมาเป็น3-9ครับ เอาครับ สนามค่อนข้างที่จะ ไกลครับ 3-9 วุฒิจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นครับ วุฒิจะเข้ามาคุมแก่นได้สวยไหมครับ ก็ถือว่าอยู่ในโซนครับแต่มันยังห่างอีกนิดนึงไม่เป็นไรครับมันลาย บางลายได้ดีครับ WK ดรอปมาพาแก่นมาด้วยครับ โอ้โห ทำยังไง ครับ แก่นอยู่นี่ครับผม อยู่ท้ายสนามเลยครับผมแก่น อามครับจะเป็นฝ่ายเข้าคุมได้ไหม
พี่ มาเลยมาเลยมาเล่นกันหน่อย
เดี๋ยวหาลูกยังไม่เจอเลย
เฮฮาเฮฮา เฮฮาครับ
อะไรเนี่ยแท็กซี่เหรอ
อามครับ
พี่รู้จักไอ้แม็กเกอร์เหรอ รู้จักมันทำไมเนี่ย
โอ้สวยงามครับ เปลี่ยนครับผม
เฮฮาพี่
ครับเปลี่ยนครับ
ขึ้นมาทีไรนะสนามจะเฮฮาตลอด
สีนี้อยู่อ่ะ
ไว้เดี๋ยวผมขออนุญาตจะรู้จักพี่หน่อยอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ไอ้ยาว เยอะอยู่ไหนวะ นี่
เอาครับ อัมดรอปมาหาลูกได้สวยครับ WK ล่ะ WAK น่าจะเปลี่ยนครับ เอายังไม่เปลี่ยนว่างั้นครับ โอ้โห ดรอปสู้กัน เลยไปครับ ออกเลย WK
เดี๋ยวลูกเราไหลไปตรงนู้นไม่เอา ลูกเราไหลไปไม่เอาไม่เอา
อีกหน่อยเดี๋ยวจะออกแล้ว
เอาล่ะ WK เหลืออยู่3 เมตร 3-3 ครับ น่าจะเข้าเสียบครับผม ลูก น่าจะเข้าแท็กตัวเองครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ นิดเดียวนิดเดียว นะครับ
11 เมตรกว่าเลย
พาแขนขึ้นมาครับค่อนข้างที่จะไกล เอาครับ มาว่าจะตีว่างั้นครับ WK2 ตัดบนครับ ชนะ ไม่โดนครับ คู่นี้ชนะผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายครับ แพ้ก็ไปรอตัด เจอกับ ทีมที่แพ้ผม
พี่ว่าไงผมต้องปรึกษาพี่ก่อนเอาเลย ถ้าลูกตัวเองออกอะ
วุฒิว่ายังไง น่าจะตีหรือเข้า ตีหรือเข้า
เข้ากับแก่น
ฮะ
แก่นออกไป
ตีจะเข้าครับผมวุฒิ ตกลงกันยังไงครับนะครับ วุฒิกับอ้ำครับผม น่าจะ เดินมาดูจุดตกไหมครับผม
โยนใส่มาเลย
น่าจะ
โยนใส่มาตรง
เข้าครับ
ลึกสุด
ครับ โยนเข้ามาครับ น่าจะได้อยู่ครับผม เผื่อแกนออกก็ได้ครับ เอาครับวุฒิครับ จากน้องแอน เตรียมโยนดอบมา ไม่ถึง
ไม่ต้องสูงพี่ไม่ต้องสูงไกลไกล ไกลจัด เน้นจุดพี่เน้นจุด11 เมตรกว่าไกลพี่
อ๋อ น่าจะลอยๆใส่เลยครับ น่าจะลอยๆใส่ครับ ยังครับ ยัง ครับ ยัง
อย่าไปพูด
ทำยังไงดี
พูดให้น้ำลายเหนียวปล่อยไปเถอะ ทั้งเขาเฮ้ยกู พูดบอกตรงนะขโมยเข้ามา
ไม่กล้าเปิดมาแล้วระเบิดผมใส่
ครับอ้ามครับผม อ้าม น่าจะเข้าเสียบครับออกมาด้าน
สองช่องเลยดีกว่า
ติดกล้องครับ
ฮะสองช่องเลย
มา สวยครับผมไปดูก่อนครับ จะได้ไหม ต้องได้วัดครับต้องวัดดูครับผมจะได้ไหม วัดก่อนครับ ยังแต้มเดียวอยู่ครับยังแต้มเดียวอยู่ ครับผม ยังได้หนึ่งแต้ม อ้ำน่าจะเข้าครับเข้าเสียบครับผม อ้ำน่าจะเข้าเสียบ ดรอปมาอุ้ยเลยไปครับ อ้าว ได้หนึ่งแต้มครับผม เอาครับได้มาหนึ่งแต้มตามมาเป็น4-9ครับ น้องแอน2กับ WK2 ครับผมในรอบ16ทีม ใครชนะผ่านเข้ารอบ8ทีมไปใครแพ้ก็รอ ตัดกับเจอกับทีมแพ้ครับ เอาครับวุฒิจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นก่อน วุฒิจากน้องแอนครับ จะเข้าคุมแก่นได้สวยไหมครับ เบาไปครับวุฒิ ครับ เบาไปครับเบาไป WK ครับ WK ดรอป ไปง่ายๆครับว่างั้นครับสวยครับ เปลี่ยน เอาละครับอ้ำ บอกให้วุฒิเข้าก่อนครับว่างั้น วุฒิเข้าได้ก็ จะเปลี่ยนไหมครับวุฒิ ดรอปง่ายๆสวยงามครับวิ่งไปอยู่หน้าแก่นเลยครับผม เอาครับ WK2 น่าจะ ตี ไล่ไปเลยครับ ใครที่เข้ามาชมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม ชอบกดไลค์ครับ สามารถกดติดตามได้ครับมีเปตองสนุกสนุกให้ชมครับตีได้สวยครับ WK
จะสอบด็อกจะสอบได้
วุฒิว่าไงวุฒิครับ เราเปลี่ยนทุกใบ ไหม ฝีมือจริงๆครับวุฒิ อ้าว เข้าได้ก็ตีออกได้ว่างั้นครับ สนุกครับ ทั้งเข้าทั้งตีนี่แหละ สวย ตกก่อนแต่ลูกสไลด์โดนครับ เปลี่ยนครับผม เอาครับ ก็ วันนี้ก็ทำการแข่งกันอยู่ทั้ง4สนามครับ ในรอบ16ทีม ตัดเข้า8ทีมสุดท้ายครับ อ้ำน่าจะเข้าเสียบ สวยครับ มีทีมชาติมาเล่นด้วยครับผม 3-4 คนครับ มีน็อตน่านด้วยครับผมน่าน ก็มาตีได้สวยครับ ทีมของเสียน่องครับเสียน่องของเรา
สวัสดีครับสจครับ ครับผม ไม่ได้แข่งผมนั่งมีอะไรครับ
เอา น่าจะเข้าเสียบเหมือนเดิมครับผม
โอเค
WK ไล่ตีเอา ปิ้นออกเลยครับผมต้องคุมให้อยู่ครับอ้ำ
ลบไม่ออกใช่ไหม
ไม่นั้นมีสิทธิ์เกมสวยงามครับอ้าวแก่นมีสิทธิ์เคลื่อนครับผมเพราะอ้ำ หัวแก่นไปอยู่ด้วยครับ เอาละ WK จะทำยังไง ต้องการแก้อีก1แต้ม แต่ ลูกของน้องแอนอมแก่นอยู่ ตีเบาๆว่างั้นแก่นเคลื่อนไปข้างบน แต่เหลืออยู่1 เมตรครับ ต้องเข้าให้ได้ครับผม ต้องเข้าให้ได้นะครับ ครับ ลูกไปอยู่ ท้ายสนามทั้งหมดเป็นของน้องแอนประมาณ 4-5 ลูกครับอยู่นั่นหมด เข้า
แดกเหล้าตั้งแต่6 โมงเช้าให้คุณไปเขียนป้าย
เอาครับผม น้องแอนก็มาแล้วครับผม มาอีก น้องแอนได้2แต้ม ตามมาเป็น7-9ครับผม เอาแล้วครับสนุกแล้วครับมีสิทธิ์เกมทั้ง2ทีมครับ ครับ นี่ครับระยะประมาณสัก9 เมตรได้ครับ เริ่มสนุกกันแล้วครับผมสนุกกันแล้ว มาครับ ไม่แน่ไม่นอนครับผม เอาครับผม วุฒครับวุฒ วุฒครับ ต้องเข้าคุมแก่นให้สวยครับสวยงามครับลูกวิ่งมาหาแก่นได้สวยงาม เอาเริ่มจะสนุกอีกแล้ว แต้มไม่ทิ้งกันแล้วครับตามมาเป็น7-9ครับ เอาแล้วครับตาม ทีม WK2 จะว่าไงครับปิดเกมไม่ได้ ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง ยังไม่ถึงครับ ว่าไงยังไม่ถึง อ้าวให้ตีว่างั้นครับผม ตีครับไล่ตีว่างั้น เข้าไม่ได้ต้องตี K2 มือตีเข้าวงไปแล้วครับ จับแน่นๆแล้วก็ โยนเต็มใบครับเสียงสนั่นลั่นทุ่งครับผม เอาครับ เข้าใหม่ครับผม ชนะเข้ารอบทีมแพ้ก็รอตัด ล่างอีกทีนึงครับ เอาวุธเข้าได้สวยเหมือนลูกแรกหรือเปล่า สวยงามครับผม มือเข้า ได้สวยงาม เอาครับ
ไอ้ตี กล้าตีกับเราไหม
WK2 ตี เต็มใบครับ สวยงามครับดังสนั่น เข้าทุกลูกตีทุกลูก
เขาตกตรงนี้เขากระโดดข้ามหัวไปได้ไง
ตั้งใจหน่อย
เอาครับพุทธ เข้า ได้เหมือน2ลูกก็โอเคแล้วครับ ดรอปมา โดนหัว นิดเดียว ถือว่าเปลี่ยนครับผม
เอาไปเอาประโยชน์
เปลี่ยนครับ อ้าวไม่ตีครับเข้าว่างั้นครับเข้าเสียบง่ายๆสวยงามจริงๆครับเหมือนลูกสั่งได้เลยครับ
ไม่ต้องถามพี่พาราดอนด้วยถ้าเกิดผมร้องเพลงเนี่ยลูกบอสเนี่ยพี่พาราดอนต้องไปถ่ายด้วย
ตอนนี้ ลูก ของ WK
อ๋อบอสตกรอบบอสไปร้องมาแล้ว
ได้1แต้มอยู่ครับ
บอสไปดูดนมแล้วเนี่ย
อ้ำน่าจะเข้าเสียบ สวยงามครับอ้ำ เข้าได้สวยครับ
ไม่พี่กินเหล้าแล้ว
ลูกต่อลูกครับ ลูกต่อลูก
มันเปิดอะไรขนาดนั้นหรอ
เอาวงแล้ว จับลูกแน่นๆโยนใส่ ตกก่อนเลย ผิดพลาดแล้วครับ โดนแก่น
เกมได้แล้วพี่
พาแก่นมาให้เขาได้2แต้มแล้วครับผม น้องแอนมีลุ้นแล้วครับ WK ลูกนี้ห้ามพลาดครับห้ามพลาด ต้องเข้า ให้ได้หรือเข้าตัดไปเลยครับ มาดูลูกสุดท้ายครับของ WK2 จะทำยังไงเขาตัดได้ไหม อ้าวครับผม อ้ามตีนับ2อย่างเดียวครับติดนับ3เอาครับมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับผม
นี่ได้คุยกับนะนี่ ยักษ์ ไอ้แม็กดูว่า นิสัยผมเป็น
ดูครับผมอ้ำ จับแน่นๆ สวยงามครับ ติด3สวยงามจริงๆครับอ้ำของน้องแอนครับตีติด3แต้มอยู่ครับ เหลือในมือลูกสุดท้ายครับมีสิทธิ์เข้าเกมครับตอนนี้สกอร์อยู่ ที่7-9ครับ WK หมดลูกไปแล้วครับแต่น้องแอนยังเหลืออีก1เม็ดแต่ลูกอยู่ในสนามได้3แต้มแล้วครับ อ้ำจะทำได้ไหมครับจะแซง เข้าเส้นชัยได้ไหมครับขึ้นอยู่กับลูกนี้ครับผม อ้ำ drop มาง่ายๆครับผมสุดยอดจริงๆครับ อ้ำจากน้องแอน ชนะทีม WK2 ไปด้วยสกอร์ 11-9 ครับสนุก มากครับคู่นี้ขึ้นแซงเข้าเส้นชัยได้จริงๆครับ ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม